เชิญตักบาตรเลยครับ วันพิเศษอะไรไหม
คะ
วันเกิดหรือเปล่าครับ
วันเกิดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ เขียนชื่อให้แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณผู้หญิงนั่งรอก็ได้ครับ แป๊บหนึ่งครับ นั่งรอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
คุณโยมเขียนชื่อแล้วก็เลขที่บัตรที่มาด้วย
เอาห่างๆกันหน่อยนะครับ อายุด้วยนะ
เขียนชื่อแล้วเขียนอายุเลยนะคะ
แล้วก็ชื่อน้องผู้หญิงที่มาด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่
เดี๋ยวหลวงพ่อให้พรท่านนี้เสร็จนะครับ
20 เดือนมกราคม 2568 คุณโยมนิชาภา นันตฤทธิชัยให้มาทำบุญวันนี้ก็มี ดอกไม้พวงมาลัยเป็นพลังบุญด้วย ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาที่คุณโยมมาทำบุญตักบาตรวันนี้ขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะบาลาทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเตสาธุสาธุพลังบุญที่ตักบาตรวันนี้ขอให้ ตระกูล นันตทิชัยด้วยขอให้พลังบุญด้วยนะพ่อแม่ลูกสาวที่กรุงเทพเนาะ ขอให้มีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะมีวะสมิสตุสัพเพสัพพะโรโค วินาศตุมาเต
ภวัตวัน
ตรายโยสุขีเทกายุโก
ภวะ
อภิวาทนาสีเลียสเนจัง
วุ
ธรรมจายโนจัตตารโอธรรมา
วะ
ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ